หนูนุ้ยครับ
ไม่ใช่เตือนแล้วว่าปีบ้ามันเจอไร
เจอหนูนุ้ย
ไม่ใช่เตือนว่าปีบ้ามันเจอไร
พ่อปีบ่าวติดร่างนะครับ พอดีมันยิงก็ตายเด็กไม่กี่วัน ก็ตามกวนๆไปเนี่ยมันยิงปลัดรถเลย
อ๋อ
อันนี้ตอนตายดังอ๋อ วันนั้น แล้ว นี่น้องบ่าวเจอได้กับผม
จีกวันเมืองครับ
ไม่ใจเจอรถน้องบ่าวมันเจอได้
อ๋อใกล้รอบเจ้าเดิมนะตื่นนะ
กล้องปรีดไว้จำได้นานกูกัน
อยากปรารภมีความตามทวนที่ อยากชวนพี่จ้องนายในป่าใกล้จากธานี ตามคำสั่งพระบุรี โอกาสนี้เราต้องพา สวัสดีครับพี่ วันนี้ที่ผมมาแล้วก็อยากจะชวนพี่สองคนเดินทางออกไปพร้อมกัน
ในเรื่องนี้น้องก้อยครับ
ขวาใจง่าจำได้
กว่าใจไม่ใจปนี้ กว่าใจคิดระดาตรงไม่ใจเด้อ
มัน คือแกไม่ส่งเครื่อง แกไม่เปล่า ไม่ใช่ลูกต้น กว่าใจคิดระดามาติดเรากระหม่อมมีประกาศใจรับสั่งใดไม่ทราบพี่เท่งพี่หนุ่ยเราอยู่กันฉันพี่ฉันน้อง วันนี้จะชวนพี่ทั้งสองเดินทางออกจากราชนครออกจาก มหาราชวังแห่งนี้
ไปไหนไม่จับ
ไปสืบดูว่าประชาชนก็อยู่ลำบากกันแค่ไหน ไปกวาดล้างแหล่งอบายมุข ของผิดกฎหมายทุกอย่างที่มันไม่สมควร สิ่งมอมเมาหลายสิ่งหลายอย่างที่เกิดขึ้น ไปกันวันนี้พี่จะชวนพี่ทั้งสองเดินทาง แต่การไปในครั้งนี้1 ปีแล้วจะกลับมาผมจะต้องขึ้นครองราชย์แทนเด็จพ่อเพราะได้พ่อก็เหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้าได้การงานเต็มทีแล้วอ๋อการไปในครั้งนี้พี่หนูนุ้ยและพี่เท่งห้ามเรียกผมว่าคว้าชายกฤษดาให้เรียกน้องกฤษดาเฉยๆเข้าใจไหม
เข้าใจกับกว่าใจ
อย่าเรียกคว้าชายอย่าเรียกน้องกฤษรู้หรือยัง
รู้แล้วกับกว่าใจไอ้ร้อยกู
เข้าใจไหมพี่เท่งเรียกน้องกฤษ
ครับน้องกฤษ
ดีแล้ว เพราะงั้นเดินทางกันวันนี้เลย
ครับเดินทางกันเดี๋ยวใจ
ใช่ ไปกันวันนี้
ครับ ต่อไปเท่งอย่ากลัวนู่นตรงอย่ากลัวกินทีละนิด
กินทีละนิด โยรวยร้อย อรดยาที่กวนก่อนเกตน้ำว่ามึงเลย
อย่ามัวกับกินนะ กินกี่คำนะ
มัวแก่ไต ไปเลยพี่ดุ้ยพี่เทง
น้องไปเลยกับ
ใช่ผมนำหน้าไปก่อนอย่าช้าเร็วหน่อย
ครับ
ไปเร่งไปเดี๋ยวเธอแยกย้ายไปบ้านก่อนซอยกูไม่ต้องไปหาลูกหาเมียก่อน มึงไม่ปล่อยกรานกูไม่จะไปเลยแต่เมียด่าตายอุ้งเรากู อันไปบ้านมึงวะกูยืมปลามึงก่อนนะม่อนเม็ดไปเอาบ้านกูไปมา ไปจริง
แม่เอ้ยเกิดมาเป็นคนหญิงแล้วมันลำบากแม่เอ้ยแม่ไม่มีได้หยุดได้ย้อนวันวันหนึ่งทำแต่งานนี้ตายโหงแล้วกู ไม่มีได้พักผ่อนแม่เอ้ยพ่อมีตายแล้วทำแต่งานไม่มีได้โยบ้านโยจองพ่อมีตายโหงแล้วเกิดมาเป็นคนหญิงมันไม่ดีได้ ได้พวกคนก็ไม่เข้าใจแม่เอ้ยได้พวกบ้าบ้ามันได้มาดีว่าได้พวก โยกันกี่ปีกี่จำมันจะไม่เคยรู้จักว่าลูกแม่โยกหรือกาเจกาเจแม่ไม่เคยโทษใจได้ รำคาญแม่เอ้ย เล่นไปก็จัดเปรต เต็มน้อยอยู่ที่เพื่อนบางเพไม่มีได้แกงคนเดียวกู ชีวิตลำบากเหมือนแกงมดแกงกับแกงล้มทุกที่ รำคาญแม่เอ้ยโลกแหลนมันไปมดมันจะมารู้จักที่อยู่บ้านเลยนะ ก็อีกกี่ป่านทางเรื่องมันจะมารู้จักอีกวัด น้ำแหนไม่เคยใส่ในตู้เย็นไม่รู้เหลืองอะไรเลยได้ลูกได้พวกไม่มีความหมาย แม่นี่กูแซงแซงแพ้แกงูระเบิดเรื่องแล้วตอนเดียวใจ กูวันไหนอารมณ์ดีได้แล้วเวลากูไม่แพ้ ไอ้ตัง ไอ้ตังมาที่ไหนเร็วๆ เดี๋ยวนะนักหน้าไม่รู้เรื่องมาเล่นแต่เกมมานี่มา แม่เอ้ยมานี่ มานี่ไอ้ตัง อยู่บ้านเพื่อไม่แล ใช่ไม่กวาดบ้านกวาดได้ยังไง หน้าโทรทัศน์ที่เล่นกันผ่านพิงไม่ใหญ่มันรู้เรื่อง รำคาญแม่เอ้ยอย่างกูแพ้แกงเล็กๆกูตีตายเพราะได้ลูกพวกเล็กๆไปตักน้ำให้แม่ขั้นไป ไป
กี่กัน
ไปตักน้ำให้แม่ขั้น
กี่กัน
ไอ้เปรตนี่
ไปใจไปเนาะ ไปใจละไหม แม่ก็พูดยังไงเปรต บอกกันไปเรียกลูกตุกตัว ลูกเย็ก ลูกมุยลูกเคนามกุลเดียวกับพวกตัวเนอะ ไปใจไปไม่ต้องมาใจกู
ถ้ารู้ว่าเปรตแบบนี้กูถุมเด็กเอียดเอียดแบบเปรตเออ
คนยิ่งเกิดมาตุ่มลูกมาดี มาประเจิด เกิดมาแล้วตุ่มลูกแล้วงูทุ่งเอามาทำไรอะ ไม่รู้จักรับผิดชอบโอ้ย กูเกิดจากหน้าจากเลยก็เกิดเป็นลูกก็ไงเมื่อไอ้ลูก
มันดีตรงไหนอ่ะ
มันไม่ตุ่มลูกเลย
ใช่อ่ะ
ตุ่มลูกแล้วเล่นกับไรอ่ะ
มาได้แต่เรื่องปัญหาเนี่ยเปรตเนี่ย แต่พอมันปั๊บ ไม่มีช่วยเหลือกับแม่ไม่มีเลยไปทางน้ำไม่แม่กัน
กี่กัน
ไม่ต้องมาร้อง ซ้ำอ้อยแม่เอ้ย รำคาญนักหน้า พอมึงไปไหนแล้ว
ลงไปบ้านแม่ไม้หนัง
แม่ไม้ไหนหัวได้แล้ว
แม่มันจะรู้ได้อยู่บูมันเปลี่ยน อยู่ในวงไปนะพอแกจีบคนอื่นบ่ได้ โยมันปลาหมูแม่กลัวเลย